คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow ยามวิกาลอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเวลาห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับแอดมาลองเล่นเกมใหม่ดูนั่นเองนะครับทุกคนก็มี เอฟ ซี หรือคนดูนะครับเรียกร้องมาอยากให้ลองเล่นเกมใหม่นะครับก็เขาได้บอกมาว่า ขอเกมผีเสื้อเกมใหม่ค่าย พี จี หน่อยครับโอเคก็นี่น่าจะเป็นผีเสื้ออยู่แล้วนะครับทุกคนก็เป็นรูปตามนี้เลยเนาะเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างนะครับขึ้นเป็นเกม Butterfly นะครับ Blossom อะไรสักอย่างนะครับทุกคนแต่ก็มาแม่มาดูกันว่าเป็นอย่างไรแล้วนะครับทุกคน เกมนี้ก็น่าจะมีคนเล่นไปแล้วไม่รู้นะครับทุกคนตอนแรกผมเองไม่ยังไม่รู้เลย โอเคมาในทุนเก้าร้อยนะครับทุกคนมา bet เก้าก่อนแล้วกันนะครับทุนเก้าร้อยขอให้ก้าวหน้าก้าวไกลใกล้ก้าวไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยพูดเพี้ยนไง โอเคมาก่อนอื่นมาดูรายจ่ายก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็รายจ่ายนะครับสัญลักษณ์ scatter free spin เป็นรูปแบบนี้แล้วก็มีวายหน่อยผีเสื้อแล้วก็ดักแด้ผีเสื้อลงมาเรื่อยๆนะครับทุกคนตามนี้เลยนะดอกกุหลาบแพงอยู่นะ โอเคแล้วก็มีตัวคูณเป็นธรรมดานะครับทุกคน นี่คือตัวตัวอะไรนะตัวคูณนะครับ แล้วก็เป็นตัว Y นะสามมีหนอนผีเสื้อดักแด้แล้วก็ผีเสื้อรายจ่ายนะครับยี่สิบการจ่ายนะครับทุกคนมามาดูกันเลย ก็เล่นอยู่ในช่วงห้าทุ่มครึ่งนะครับย้ำว่าห้าทุ่มครึ่งนะไม่รู้ว่าใครเล่นแตกตอนไหนแต่ผมจะบอกเวลาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งไปเลยนะครับทุกคน ก็จริงๆแล้วเกมนี้ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับถ้า เอฟ ซี ไม่บอกมานะ บางทีมันก็ยังไม่ได้เห็นเห็นมันไม่เห็นไม่หมดทุกคนมันไม่ได้ขึ้นอันแรกนะครับเวลาเกมมาใหม่บางทีก็ขึ้นอยู่กลาง กลางไอ้นี่เลยกลางๆเลยอย่างเงี้ยเลื่อนไปก็ผ่านไปไม่เห็นนะครับทุกคน โอ้โหเมื่อวานก็ เพลียนะได้เล่นคลิปเดียวเองอะ หลังจากที่ไลฟ์กิจกรรมเสร็จแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ช่องเศรษฐีดูไบน่าจะเหลืออยู่อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับทุกคนสี่วันได้นะเดี๋ยวเจอกันนะทุนหนักเจอกันนะโหแอดนี่อัดอั้นมานานนะเดี๋ยวต้องจัดสักหน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะได้คอมมาพอดีนะครับช่วงนั้น <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมีอวตารกันหน่อยแล้วนะครับทุกคน ยังอยู่ในเวทเก้าอยู่นะครับแต่ปล่อยออโต้นะครับผม อ่ะเหลืออีกห้ารอบอ่ะมา โอ้ยช่วงนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะครับวันนี้ก็ติด วันเกิดนะครับวันเกิดของแม่ผมเองนะครับทุกคนก็เลยมาช้าเลยนะทุกคนก็แวะมาเล่นให้ดูนะครับมีก็เดี๋ยว เอฟ ซี รอนะบางทีก็อยากจะให้แอดเล่นให้ดูนะครับทุกคน แอดเข้าใจนะครับผม เอาคูณสิบหรือเปล่าอ๋อมันก็จะเป็นตัวคูณแบบนี้นะครับทุกคนก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็สิบนะแต่ในโบนัส scatter นี่ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนโอ้โหดอกนี้สวย มา น่าจะได้ไปยันผีเสื้อเลยนะครับโอเคผีเสื้อผ่าน แล้วก็ต้องให้มีหน้าลายต่อนะครับถึงจะได้คูณสิบห้าครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วลูกจ๋า <laughs> ไม่ใช่นะครับเอ้าไหลครับไหลมาคูณสิบห้าอยู่รัวๆไป เงินรางวัลก้อนโตนะครับทุกคนจัดไปดอกนี้เท่าไหร่สามร้อยสิบเอ็ดครับทุกคนแจม โอเคไม่ขาดทุนก็พอแล้วนะครับทุกคนไปต่อนะครับแบบนี้มาเบ็ดเก้าอยู่นะครับ อ่ะออโต้ต่อนะครับทุกคน มือ คูณสิบหรือเปล่า ตรวบก็ให้ไม่มีต่อครับไม่อดเลยนะครับทุกคน มา สี่รอบนะครับผม จะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยค่ำคืนนี้นะครับทุกคน โอ้ย แอดเองก็กินเบียร์มาด้วยนะครับผมก็ อาจจะแบบว่ามึนๆนิดนึงนะครับผม <laughs> ก็เลยพูดน้อยนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน อ่ะรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยหนึ่งแปดหกครับผม มา เออ ก็ยังขึ้นมาอยู่นะครับทุกคนยังค่อยๆขึ้นนะไม่เป็นไรนะครับดีกว่าเสียนะทุกคนได้มากได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยเนาะทุกคนตอนนี้เป็นพันสองสามแปดไหมพันสองโอเค อ่ะเพิ่มเบ็ดละกันอุ้ย เป็นเบ็ดยี่สิบมากันนะครับทุกคนมันมีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาเอายี่สิบพอครับทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ยน่าจะมึนเมานิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม อ่าใครยังไม่นอนก็อย่าลืมแวะกันมาดูนะครับเกมใหม่เป็นยังไงในช่วงนี้ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับช่วงช่วงห้าทุ่มเนาะก็มันจะคาบเกี่ยวได้ประมาณถ้าบอกไปเนี่ยอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับทุกคนถ้าผมบอกห้าทุ่มก็เล่นได้ยันถึงยันถึงเที่ยงคืนอย่างเงี้ย อ่าประมาณนี้นะครับเทคนิคเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แอดได้ลองแล้วนะ เอ้ามาหรือเปล่าดอกนี้ free spin ว่ายังไงอือหือไม่มาว่ะทุกคน เศร้าเลยครับผม อ่าไปต่อ โอเค ยังอยู่ใน bet ยี่สิบอยู่เลยครับตอนนี้ เออสวยครับวายมาอย่างนี้โคตรจะสวยเลยนะครับทุกคน เออ free spin ขอให้มา free spin ตลอดไปดิ ไม่ไหลเลยอะไรครับเนี่ย free spin ไม่มาเฉยเลยนะครับทุกคน อ่ะยังดีนะครับทุกคนก็ ยังไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับเล่นกันมาพักหนึ่งแล้วนะ โอ้โหไม่ว่าเกมอะไรตอนนี้แอดเองนี่ค่อนข้างที่จะ เล่นนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมันต้องสู้กันนานหน่อยมันไม่ค่อยจะมาไวไปไวเลยนะอยากจะมาไวถอนไวเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> มันจะได้ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมาก <laughs> อันนี้คือแบบลุ้นจัดๆเลยนะครับ ตอนนี้เปิดโทโบแล้วนะครับทุกคน ได้อะไรหรือเปล่าหกร้อยครับตอนนี้ล่วงลงนะครับทุกคนไม่ได้กำไรนะ อ่ะปิดก่อนละกันครับมันชักจะไวเกินไปนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะล่วงไวมากเลยนะโอเคก็เหลือห้าร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรา เอายังไงต่อดีนะ เอา เบ็ดยี่สิบไปก่อนแหละเนาะ เฮ้ย free spin ต้องมาแล้วดอกนี้เอาวายเชื่อมต่อครับมา ตวบเขาให้ร้อยยี่สิบสี่มา เออคูณสิบหรือเปล่า คูณสิบมาแล้วครับอืมสองร้อยอุ้ย สี่ร้อย เอาแล้วรางวัลก้อนโตมาแล้วครับดอกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยหกร้อยเก้าสิบโอ้โห มากลับมาเป็นพันสองนะครับทุกคนได้กำไรนิดหน่อยเองนะตอนนี้ไปต่อดีครับกำลังมันเลยครับทุกคนอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับทุกคน โอ้โห สุดจริง คือหน้าลายอะสุดจริง <laughs> ให้ก็ให้ไม่สุดนะ <laughs> อ่ะ มีต่อหรือเปล่าล่ะดอกนี้ เอ้า ตรวจให้ไม่มา โอ้โห อดคูณสิบห้าเลยครับทุกคนมา ก็เล่นกันยาวนานหน่อยนะ อย่าเพิ่งไปไหน เล่นกันดูกันยันให้จบนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนลองเช็คจากหน้าไลน์ได้นะครับ เกมทุกเกมเลยนะครับ สำหรับสล็อตนะครับ ทุกคนบอกไว้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองดูได้นะ เดี๋ยวแอดจะลองทำ อ่า คอนเทนต์ทุนมากกับทุนน้อยดูนะครับ ได้คอมแล้วอะเดี๋ยวจะลองทุนมากทุนน้อยแล้วก็กดพร้อมกันนะครับ เกมเดียวกันกดพร้อมกันดูนะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ไว้เล่นแตกแจกอีกนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ยังไม่ได้แจกอะไรนะครับ แต่ว่าจะมีแจกเร็วๆนี้แหละครับทุกคน <laughs> ไม่เร็วก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวมีแน่นอน ก็คืออยากให้รอกันไว้ก่อนนะ อดใจกันกันไว้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาก่อนในกลุ่มนะครับ เพราะว่าผมเองรอให้สมาชิกอะครับ หรือว่า เอฟ ซี เนี่ยมากกว่านี้นะ ขอให้เป็นหลักร้อยนะครับทุกคน หลักสิบไม่เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเล่นไม่โอเคอะทุกคน จริงมันจะเล่นไม่สนุก โอ้โห ดอกนี้ สองร้อย คูณไปอีกเป็น สี่ร้อย ครับทุกคน มา คูณสาม เอา มีต่อหรือเปล่า เออ โอ้โห ได้รายจ่ายแพงหน่อยนะครับทุกคน อ่ะ พันห้าแล้วครับ จังหวะนี้ เอายังไงต่อดีครับ กำไร กำไรเท่าไหร่อ่ะ พันห้า โอเค ไปต่อแล้วกันนะครับทุกคน ยังไม่ได้เท่าทุนเลย แต่ก็เลิกได้แล้วเนี่ย เราลองเบ็ดสามสิบดูแล้วกัน มา มีกำไรแล้วเราก็ต้องวัดใจต่อนะครับผมมีกำไรแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องวัดใจต่อนะครับ ลอง อ่ะ ออโต้ไป สามร้อย น่าจะได้อยู่นะครับ สิบรอบ ห้ารอบ อ่ะ ผ่านไป ไว้เหมือนโกหก <laughs> สามรอบครับ ก็ โอ้โห มันก็เป็นเกมค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นหน่อยนะ แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคูณด้านนอกอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าว่ามันจะแตกจริงๆก็คือแตกยับยับเลยนะ แบบนี้นะ เกมสไตล์เนี้ยทุกคน ก็โอเคพอได้เล่นนะครับ ถ้าว่ามันร่วงมันร่วงไปนานแล้วครับทุกคน ตอนนี้มันเหมือนมันอั้นเฉยๆนะ ลีลานะครับ ผมว่านะ ก็ไม่รู้นะ มันยังไม่แน่ใจว่า เอ่อ จะขึ้นทุกเว็บยังนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ทุกเว็บหรือเปล่านะ สำหรับเกมมาใหม่นะครับ ทุกคนต้องดูดีๆนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมผมไม่มี ทำไมผมหาไม่เจอ ก็มันเป็นที่เว็บแต่ละเว็บเขายังไม่เอาขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคน มันไม่ได้ขึ้นพร้อมกันทุกเว็บนะครับ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะโอ้โห bet สามสิบก็ไม่รอดแล้วเนี่ย อุ้ย มีต่อหรือเปล่า ไม่มี ตอนนี้เท่าทุนแล้วนะครับ ทุกคนเล่นมาตั้งสิบกว่านาทีแล้วนะครับ น่าจะใช่นะ ใช่ด้วยครับ ทุกคน สิบกว่านาทีแล้ว ก็ยังไม่มานะครับ มา จัดไป ยาวๆ bet สามสิบ สามสิบรอบแล้วกันนะครับ ทุกคน เอ้า โอ้โห ว่าจะ auto bet สามสิบ scatter เข้าครับทุกคน free spin มา มาแล้วครับ มาแล้ว scatter มาแล้วจ้า <laughs> โอเค มาดูกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวคูณก็จะเป็น สาม หก เก้า อะไรอย่างงี้นะ เอ้า อ๋อ ถ้าได้ free spin สองอันใน free game ซ้อนนี่คือจะได้เพิ่มทีละทีละสามนะครับทุกคน เออ อ้าว ได้คนที่ยังไม่เคยเล่นก็ได้เห็นไปด้วยเลยแล้วกันนะ แบบนี้นะสวย มีต่อไหม ไม่มี โอ้โห คูณสิบห้า เหลืออีกสามรอบแล้วครับทุกคน แป๊บเดียวเอง เอาสองรอบ โอเค มีต่อหรือเปล่า อือหือ ไม่มีต่อ เฮ้ย ซ้อนหรือเปล่าจังหวะนี้ ว่ายังไง เฮ้ย แต่ว่าวายมาแบบนี้ยังไงเราก็ได้ต่อนะครับ แล้วก็ free spin ซ้อนด้วยครับทุกคน เอาแล้วไง คูณยี่สิบห้า คูณยี่สิบห้ามาแล้ว เอา free spin บวกเพิ่มไปอีกครับทุกคนมา บวกอีกสามนะ เอามา อ๋อ แตกพอประมาณนะครับทุกคน มันยังไม่แตกยับยับนะครับ ได้แค่คูณยี่สิบห้าเอง อ๋อ คูณจะไม่ลดนะครับ สำหรับด้านหลังสุดนะครับทุกคน โอเค เกมนี้พอเข้าใจแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นอีกนะครับทุกคน ตอนนี้มันยังใหม่อยู่ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ เราได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับทุกคน พัน เอ้า อะไรครับเนี่ย จะถอนพันเก้า มันเป็น auto ไว้อะทุกคน โอเค เดี๋ยวถอน เดี๋ยวถอนพันแปดแล้วกัน เอ้า อะไรครับเนี่ย <laughs> กดออกไม่ทันนะ มันกด auto ไว้นะครับ โอเค พันแปดแล้วกันนะครับ ทุกคนก็กำไรเท่าตัวแล้วนะครับ เราเอาทุนมาเก้าร้อยถอนพันแปดโอเค ประมาณนี้ก็กำลังดีนะครับ ทุกคนดีกว่าเสียแล้วก็เล่นให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมานะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ดูไว้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ที่มาใหม่นะครับ บางบางท่านอาจจะงงเรื่องที่บอกไปนะครับว่าเกมไม่ขึ้นนะครับแต่ละเว็บมันไม่เหมือนกันนะอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับโอเค ก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง Tomorrow เองนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ฝันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บายครับผม